อ่านะก่อนที่เราจะไปดูคลิปนะครับผมรบกวนช่วยกด Subscribe Channel เย่เคสด้วยนะครับเป็น Channel สอนเกี่ยวกับ Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะครับผมก็บางทีก็เล่นเกมแนว เอฟ พี เอส นะครับผมน่าก็ถือว่าเป็น Channel ที่หลากสีดีนะครับผมน่าก็ มันเขา ดูดูดูมีสกายวอลด้วยนะครับผมน่าก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ Channel นี้ดู <laughs> แต่งปกคลิปได้ฮาดีนะครับผมน่าก็โอเคก็ฝากกดไลค์กด Subscribe Channel นี้ด้วยนะครับผมนะฮะไปดูคลิปเลย
That I'm at an all time.
เอานะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่ผมนะ SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะฮะโอเควันนี้ผมจะไม่ได้มาเล่นนะครับผมแต่มารีวิว map นะแต่ map ยังไม่เสร็จนะแต่ก็ มารีวิวให้ทุกคนรอคอย <laughs> มันจะรอคอยกันหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับผมนะ map นี้คือสร้างมาเป็นเดือนยังไม่เสร็จนะครับผมนะซึ่ง ไม่ใช่อะไรหรอกแม่งสร้างแค่สี่ห้าวันนอกนั้นขี้เกียจนะไม่ได้สร้าง <laughs> โอเค นะฮะเราเข้า map มาปุ๊บมันจะเกิดอยู่ห้องนี้นะครับผมมันคือ ห้องเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับผมสร้าง map แนวเนื้อเรื่องนะฮะดูเนื้อเรื่องก็มาอ่านกันเองนะครับผมไป <laughs> นะครับผมน่ะก็ โอเคอุดไว้เหมือนเดิม นะฮะถ้าอ่านเสร็จแล้วให้เราฆ่าตัวตายนะมันก็จะเกิดที่นู่นนะครับผมนะ map ผมก็ไม่ได้กว้างสักเท่าไหร่นะครับผมน่าดูดูชื่อช่องผมน่า ติดโคตรกว้างโคตรใหญ่โตมโหฬารเลยครับผมน่า ก็ โอเคเวลาเราจะเริ่มเกมให้เรากดสับสวิตช์ตรงนี้มันก็จะระเบิดตุ้มนะครับผมให้เรารีบหนีนะเดี๋ยวตายก่อนเริ่มเกมนะไม่เอาไม่เอามันดูไม่สวยนะครับผม นะฮะก็ มันก็ไม่ไม่ค่อยกว้างสักเท่าไหร่นะครับผมหน้าก็ แมปคือแนวผจญภัยนะครับผมผจญภัยและสำรวจนะครับผมแล้วก็เป็นเนื้อเรื่องด้วยแหละนะฮะก็ มาดู เอ่อชื่อแมปนะครับผมผู้สื่อข่าวในโรงพยาบาลร้างนั่นเองนะครับผมหน้าก็ แนวคล้ายๆ Outlast นะครับสำหรับใครที่เคยเล่น Outlast ก็น่าจะรู้นะก็อุ้ย <laughs> โอเคนะครับผมนี่คือ ห้องต่างๆผมขี้เกียจ spoil นะก็แค่บิน รอบๆดูก็พอนะคือ ผมสร้างแค่ได้แค่เจ็ดห้องเหลือแค่สิบสี่ห้องนะครับผมน่ะก็รวมเท่าไหร่ไม่รู้แหละนะฮะ ก็ ดูดูแม่งดูห้องโคตรเยอะนะฮะผมคิดอยู่นะว่าแม่ง จะ <laughs> ทำอะไรดีนะครับผมนะซึ่งห้องมันเยอะจริงๆนะครับผมนะก็ต้องรอกันหน่อยนะครับผมนะก็สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมนะก็ได้รอได้เลยนะครับผมนะปีนี้แน่นอนนะ <laughs> นะครับผมมันก็แล้วแต่อารมณ์นะว่าอยากสร้างตอนไหนนะครับผมนะนี่ผมสร้างคนเดียวล้วนๆนะฮะไม่มีคนไหนเกี่ยวข้องเลยนะครับผมนะก็สร้างคนเดียวล้วนๆนะฮะคือแมปไม่ดีอะไรยังไงก็โทษที่ผมคนเดียวนะฮะ นี่ก็ โอเคเดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการเล่นอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะ เราจะเป็นผู้สื่อข่าวใช่ไหมเราให้เรา มันจะมีกล้องใช่ไหมเออคล้ายๆ record ไว้ตลอดเวลานะครับผมนะ นี่คือ นะฮะน้ำยา night vision คือกล้องนะครับผมไว้บันทึกภาพนะฮะสมมติเรากินยาปุ๊บมันถือว่าถือว่าเราใช้กล้องแล้วบันทึกภาพเราเรียบร้อยนะครับผมนะ น้ำยา night vision หาได้ภายใน map นะครับผมจะมีภายใน map นะแต่ตอนเริ่มเกมจะให้สองขวดนะครับผมนะ เสร็จแล้วก็อันนี้คือถ้าน้ำยาหมด ก็ต้องลิ้มรสในความมืดนะครับผมคือกล้องเราเนี่ยแฟลชมันไม่มีเลยใช่ไหมคืออินฟราเรดมันไม่มีก็ต้องเล่นมืดๆงั้นแหละนะฮะ <laughs> คือมันหาได้ภายใน map นั่นแหละนะครับผมนะนี่คืออะไรนะครับผมจะแถม pickaxe เพชรให้นะครับผมน่าคือ ให้เราอ่านนะฮะ pickaxe คือที่บันทึกนะครับ สมมุติว่าเราถ่ายปุ๊บ เราเจอสมมติว่าเจอที่เกิดเหตุว่าสมมติเจอคนฆ่ากันอะไรประมาณนี้ แล้วก็เหลือแค่ร่องรอยอะไรประมาณนี้นะ ให้เรา เอา pickaxe เนี่ย ไปขุดนะครับผมเจอ redstone นะครับผมนะ redstone block นะที่เป็นบล็อกนะฮะให้เราขุดนะฮะคือแล้วของที่ drop คือ redstone นั่นแหละมันจะเป็นค่าประสบการณ์นั่นเองนะครับผมค่าประสบการณ์ที่เราได้ record ของไปนั่นเองนะครับผมหน้าก็ ก็คือแบบ เออมันผมผมว่าไม่ใครใครเอาไป cast นี่ผมว่าแม่ง ชั่วโมงแน่นอนนะดูแต่ละห้องแต่ละห้องมันมีเนื้อเรื่องหมดเลยนะครับผมนะความเป็นมาเป็นยังไงนะครับผมคือ มันยากตรงเนื้อเรื่องกับสร้างห้องนี่แหละนะฮะนี่ก็ spoil ให้ได้หนึ่งก็พอนะฮะ ห้องทำงานของพนักงานนะครับผมนี่นะฮะก็ประมาณนี้เลยนะป้ายนี่นะครับผมมันจะมี นี่นะให้เราขุดปุ๊บแล้วไอ้พวก redstone ที่มัน drop ออกมานะครับผมมันก็จะเป็น อะไรวะค่าประสบการณ์ของเรานั่นเองนะครับผมน่ะก็กล่องแล้วพวกนี้ก็สามารถหายาในวิชง vision ได้นะครับผมน่ะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะไงฝากกดไลค์หรือกด subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผมบ๊ายบายครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม